วงในเฉลยเองโป๊ปและเบลล่าเกาเหลากันจริงไหมหลังคนสงสัยไม่โปรโมทละครด้วยกัน อีกไม่กี่ตอนละครเรื่องพรหมลิขิตก็จะลาจอแล้ว แต่กระแสอเจ้ามาแรงต่อเนื่อง โดยเฉพาะนักแสดงนำอย่างโป๊ปธนวัฒน์และเบลล่ารานี ที่เคมีเข้ากันจนแฟนๆอยากเปลี่ยนจากคู่จิ้นให้กลายมาเป็นคู่จริง แต่ล่าสุดดูเหมือนมีเรื่องให้แฟนๆหลายคนต่างเป็นห่วง และอดสงสัยไม่ได้ว่าคู่พระนางเขากินเกาเหลากันหรือไม่ เพราะไม่ค่อยเห็นทั้งคู่มาโปรโมทละครด้วยกัน จนถึงขั้นเข้าไปคอมเมนต์ถามในอินสตาแกรมของนุ่นรมิดา ผู้รับบทพี่แย้มบ่าวของแม่นายกระเกตว่า ขอถามค่ะพี่นุ่น พระนางเกาเหลากันหรือเปล่าคะ พักหลังๆไม่โปรโมทละครไม่ร่วมงานต่างๆ เลย เกิดอะไรขึ้นคะซึ่งทางด้านนุ่นระมิดาก็เข้ามาตอบกับคอมเมนต์ข้อสงสัยแบบชัดเจนว่า ไม่เลยค่ะทุกอย่างปกติดี โป๊ปค่อนข้างเหนื่อยจริงๆค่ะเขาเล่น 30 และเขาก็อยู่ในกองละครมาเป็นเวลานาน พอละครจบแต่ละคนก็อยากทำอะไรชดเชยในช่วงเวลาที่เราทำงานมาหนักค่ะ โดยเฉพาะโป๊ปกับเบลล่าเขาหนักจริงๆ เรียกว่างานนี้แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์สนั่นพร้อมกับขอบคุณสาวนุ่นที่เข้ามาไขข้อข้องใจให้แฟนๆได้โล่งใจไปตามๆกัน